พี่น้องเบิ่ง
ปาดอันนี้ออกอย่าสั้นลูกอย่าสั้นกล้อง มีหนาม อืม
พี่น้องเบิ่งคุณแม่กำลังปาดเอาน้ำออก
อันนี้กำลังจะเป็นหัวน้อยๆมันอันนั้นก่อนมันเบิดฝนก่อนเนาะ
ใช่ แม่
ปาดข่อยคือเป็นตาสะอ่อนเห็น โอ้ยมันมีหนามอ่ะ พูดอะ ใช่ แม่ผัวหนึ่งน่ะพี่น้อง
แม่อันหนึงบอกไงพี่น้อง
จะสะอ่อนแท้ ข่อยสิปลูกหลายๆเลยปีนี้นานี่
คุณแม่คุณแม่เป็นคนถือเด้อพี่น้อง
ปีหน้าแม่อันคุณแม่สิปลูกหลายๆเอายังไงขึ้นให้แม่ลูกไม่เห็น ปีหน้าคุณแม่สิปลูกหลายๆขนาดปลูกเงาเดียวได้นี่พี่น้องพุ่นน่ะ
อืม
สุดยอดสุดยอดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย